ดาวและเดือนทุกคนนะครับ ขอให้ได้รางวัลมา สู่คณะเราด้วยนะครับ ขอให้เป็นดาวเดือนมหาลัยเลยครับ
ฝ่ายชายไปแล้วนะครับเรามาดูฝ่ายหญิงกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับดาวเดือนปีนี้ที่จะได้ด้วยนะคะ ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณดาวเดือนปีที่แล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดาวเดือนอยู่มอบตำแหน่งให้กับน้องๆปีนี้ด้วยนะคะ
ครับ
พี่ต้นคะ
ครับผม
และแล้วก็ถึงเวลาที่สำคัญแล้ว
ครับ
เรามาประกาศ รองชนะเลิศอันดับ2กันก่อนเลยดีกว่า
ครับผม ตื่นเต้นมากๆเลยครับพี่ไอซ์
ตื่นเต้นไหมคะ จะเป็นใครดี เดี๋ยวเราจะประกาศกันเลยนะคะสำหรับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ฝ่ายชายได้แก่ B2 น้องตาต้า PC 5601ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องตาต้าด้วยนะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นรองชนะเลิศอันดับ2
ครับ น้องๆทุกคนก็จะมีหน้าที่เหมือนกันหมดนะครับคือการเป็นทูตของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเรา
ใช่ค่ะพี่ต้น มาทางฝ่ายหญิงกันบ้าง
ฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับรองชนะเลิศอันดับ2ฝ่ายหญิงได้แก่ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ฝ่ายหญิงได้แก่ G3 น้องปิงปองครับ ดีใจกับน้องปิงปองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะโหวันนี้คว้าไป2ตำแหน่งเลยทีเดียวนะ แบ่งใครกอดบ้างนะเนี่ย ได้หมีไป2ตัวเลยน่ารักจริงๆนะคะ
ครับผ่านพ้นไปอีกรางวัลแล้วนะครับเหลือรางวัลที่น่าตื่นเต้นที่สุด
ใช่ค่ะ เรามาประกาศชนะเลิศอันดับ1กันเลยดีกว่านะ
ตื่นเต้นมากๆครับ
เราจะได้รู้กันแล้วว่าใครใน10คนนี้จะได้เป็นตัวแทนเป็นดาวเดือนของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนไปประกวดในเวทีของมหาวิทยาลัยนะคะ ตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นมากๆ
อยากรู้หรือยังคะ อยากรู้หรือยัง
อยากรู้ไหมครับ
ฝั่งนี้ไม่อยากรู้
ฝั่งนี้อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมครับ อยากรู้มาก
ค่ะ เรามาประกาศกันเลยดีกว่า และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ B3 น้องไว้ PC 5621ค่ะ หล่อมาเลยนะ และนี่ก็คือเดือนของคณะเราประจำปี 2013 นะคะ
ครับซึ่งน้องก็จะได้รับหน้าที่อันใหญ่หลวงเลยก็ว่าได้เป็นตัวแทนคณะเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเข้าร่วมประกวดดาวเดือนของมหาวิทยาลัยของเรานั่นเอง
ตื่นเต้นแทนน้องจริงๆ
ตื่นเต้นมากๆเหลืออีกหนึ่งรางวัลครับไอซ์
ใช่ค่ะ พี่ต้น
ครับผม
ฝ่ายหญิงจะเป็นใครดีคะ
ฝ่ายหญิงนี่ตื่นเต้นมากๆ
เราตื่นเต้นแทนจริงๆ
พร้อมไหมครับน้องๆพร้อมกันไหมครับ
อยาก
ครับและรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งฝ่ายหญิงนะครับได้แก่ G อะไรดีครับไอซ์
<laughs>
ได้แก่
พี่ต้นบอก
G4 ครับ เบลเจ๋ง MM 5611ครับ
ค่ะและน้องเบลเจ๋งและน้องไว้นะคะจะได้เป็นตัวแทนของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะคะไปประกวด ดาวเดือนของมหาวิทยาลัยนะคะก็ ให้เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจนะเป็นแรงเชียร์ให้น้องๆเนี่ย ได้เป็นดาวเดือนของมหาวิทยาลัยเลยละกันนะ
ทำหน้าที่ ใช่ครับก็ช่วยลุ้นน้องสองคนนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
และน้องๆทั้ง10คนนี้นะครับก็มีหน้าที่เหมือนกันก็คือเป็นตัวแทนของคณะเรานะครับเป็นทูตประจำคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเรานั่นเองครับ
ประกายแสงแห่งปัญญา ส่องให้ฟ้าเมืองทันงดงาม
ค่ะและสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ฝ่ายชายได้แก่ B4 น้องคิว TV 5611ค่ะ
ขอเสียงตบมือให้น้องคิวด้วยนะครับ
รวมกันณที่แห่งนี้ เพื่อก้าวไปเป็นคนดี
โอ้ถือของรางวัลไม่ไหวแล้วนะสำหรับน้องคิว
ครับ
ด้วยศรัทธาและความ
ฝ่ายหญิงเลยค่ะพี่ต้น
ครับเราตามมาด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ฝ่ายหญิงนะครับได้แก่ G1 ครับน้องจิ๋วหลิวนั่นเอง
ในดอกไม้ที่แสนล้ำค่า
ดีใจด้วยนะครับ และแล้วนะครับเราก็ได้ดาวและเดือนของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
สวรรค์
เรามาคุยกับทั้งดาวและเดือนสักนิดนึงไหมคะ
ครับ
ธรรมราชา ประจักษ์ปัญญา
เดี๋ยวมาทางเดือนก่อนละกันนะพูดอะไรกับเพื่อนๆสักนิดนึง
ครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจขอบคุณพี่ๆสตาฟที่คอยดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเพื่อคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พูดได้ดีมากเลย
และเรามาฟังฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะเบลเจ๋งนะคะเบลก็ขอบคุณพี่ๆ staff เช่นกันค่ะพี่ๆทั้งอยู่ที่อยู่เบื้องหลังนะคะทั้ง ตากล้องแล้วก็พี่ๆที่คอย หาน้ำหาท่าให้เรากินนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆวันนี้ที่มาดูพวกเรานะคะเบลสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะให้คณะของเราเนี่ย ไม่น้อยหน้าใครแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นคำพูดที่ดูดีมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับในการทำหน้าที่ในครั้งนี้เป็นตัวแทนคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเรานั่นเอง
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะเราให้น้องๆทูตทั้ง10คนไปพักกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ครับ
ขอบคุณน้องทูตทั้ง10คนมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง10คนด้วยคร
ประกายแสั
บ
งแห่งปัญญา ส่องให้ฟ้าเมืองทันงดงาม เรื่องรองอารามสายน้ำปทุมธานี หลากชีวิต หลากความฝัน มารวมกันณที่แห่งนี้เพื่อก้าวไปเป็นคนดีของสังคมไทย ด้วยศรัทธาและความมุ่งหวัง ยึดมรรคแปดสู่ทางที่หมาย ภาคเพียรมุ่งมั่นตั้งใจ
ก็ฝากน้องๆนะคะ
สมเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่แสนล้ำค่
เป็นกำลังใจเพื่อนๆ ทั้งสองคนที่จะไป
ครับ
า
ประกวดในเวทีดาวเดือนของมหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆได้ในเฟชชี่ไนท์นั่นเอง
แสนพิสุทธิ์
ใช่ค่ะ
สร้างสรรค์ดังบัวสวรรค์ผลิบานใต้ฟ้า
เราก็จะได้เข้าร่วม ในกิจกรรมนี้นะเราไป
มิ่งมงคล
เป็นตัวแทนไปเชียร์เพื่อนๆกันนะครับในการประกวดดาวเดือนของมหาวิทยาลัยนะครับ
ธรรม ราชา ประจักษ์ปัญญา ทั่วแคว้นแดนไทย ราชมงคลธัญ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็
บุรีภูมิพลผู้มีพระราชทานนามไว้
มองหน้ากันไปก่อน อันนี้ก็เป็นตัวแทนของคณะเรานะคะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของน้องๆปีหนึ่งทุกคนเลยทีเดียวค่ะ
เกียรติขจรไปไกลเรื่องลือชื่อบัวสวรรค์
น้องหลายคนรอคอยแล้ว
อืม
เราจะแจกลูกอมกันดีกว่า
เย้
เดี๋ยวนายกของเราจะมาแจกให้เองเลย
เราทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคนนะฮะ
ใช
เลิกงาน่แล้วเราต้องได้ลูกอมกันแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตโปรยไปเลยนะ เดี๋ยวจะโปรยไปเลยนะคะ
รับดีๆนะ ถ้าใครได้เยอะมาแบ่งให้พี่สองคนด้วยก็ได้นะครับ
โอ้
<laughs> เราแอบเก็บกันไหม
แอบเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บได้นะคะ เก็บได้
นายกสโมของเรานี่ใจดีแล้วก
ใจ็ดีจริงๆใช่แล้วนะคะ
สวยงามมากอีกด้วย <laughs> นะฮะ
จำหน้ากันไว้เลย
ถ้าขาดเธอคนนี้ไปงานของเราก็จะไม่ลุล่วงไปได้ด้วยดี
ใช่ ถ้าไม่มีนายกนี่มันคงจะไม่มีวันนี้แน่นอนนะคะ ให้น้องๆปีหนึ่งทุกคนจำ พี่นายกไว้เลย มีอะไรสามารถไปพูดคุยกับพี่เขาได้ยกเว้นเรื่องเงิน
ใช่แล้วครับเขาย้ำมาในเรื่องนี้นะฮะ
เขาย้ำมาห้ามคุยเรื่องเงินนะคะ
พี่แนนนั่นเองพี่แนน AP
ใช่ พี่แนน AP ปี3
ครับ พี่มีอีกอ่ะในมือพี่ยังมีอยู่ใครอยากได้
ทางนี้ทางนี้ ตากล้องบอกเราเอาเราเอา พี่ต้นให้ตากล้องมั่ง
ตากล้องอยากได้ใช่ไหมครับ อ่ะ
ปอน <laughs> ยังไม่ได้แกะ ช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์
ครับ
เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ตอนนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงสำหรับใครที่มีความฝันอยากเป็นนักจัดรายการหรือว่าดีเจนั่นเอง
ครับ
วันนี้นะคะเราเปิดรับสมัครแล้วกับ 107.75 RT Radio นะคะ ตอนนี้มีใบสมัครออกมาแล้ว สามารถไปรับใบสมัครได้ที่ ห้อง RT
ครับชั้น 3 ของเรานี่เองนะครับก็ออกจากลิฟต์ชั้น 3 มาอยู่ทางขวามือนะครับจะมีป้าย
ใช่แล้วค่ะ
on air อยู่นะครับที่นั่นก็คือสถานีวิทยุ RT Radio 107.75 เมกะเฮิรตซ์ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็สามารถไปเอาใบสมัครไปสมัครแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีวันออดิชั่นออกมานะคะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าเกิดใครออดิชั่นไม่ผ่าน ยังสามารถเข้าไปทำงานใน107ได้ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นักจัดรายการเท่านั้น
ครับ
บางคนอาจจะแบบว่ามีความคิดดี อยากเป็นครีเอทีฟอยากเป็นช่างเทคนิค
ครับ
เป็นคน run เพลง แบบว่าอาจจะไม่กล้าพูดออกไมค์
อืม
เรามีหลายตำแหน่งมากเลยนะคะ ที่จะเปิดรับให้ทุกคนเข้ามาหาประสบการณ์ทำงานในทุกๆตำแหน่งเลย
ใช่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักจัดรายการอย่างเดียวก็ได้เรามาช่วยกันให้สถานีวิทยุของเรานั้นเป็นหนึ่งในย่านนี้เลยก็ว่าได้
ใช่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นชื่อเสียงของคณะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หรือน้องๆมีเพื่อนอยู่คณะอื่น ตอนนี้เราเปิดรับทุกคณะเลยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดมีใครที่อยากเป็นนักจัดรายการ อยากเป็น อะไรที่เกี่ยวกับวิทยุ
เบื้องหลังก็ได้นะครั่
ใช
บ
หรือในอนาคตไปอาจจะได้มาทำหน้าที่แบบเราสองคนก็เป็นได้นะคะ
ใช่แล้วครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานของพวกเรานะครับ RT Radio 107.75 เมกะเฮิรตซ์จำชื่อนี้ไว้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่า 4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย เราได้รับการเรียนรู้ก็จริง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือประสบการณ์ค่ะ ถ้าเราได้ทำงานจริง มีโอกาสทำจริง เราก็จะมีประสบการณ์มากกว่าในตำราเรียนที่เพื่อนๆทุกคนก็เรียนเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับเขาบอกว่าวิชาที่มีค่าที่สุดก็คือประสบการณ์นั่นเองก็อยากให้ทุกคนนั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปให้ได้เยอะๆนะครับมีกิจกรรมไหนที่เปิดรับพวกเราก็ น่าจะยินดีเข้าร่วมเนาะเพราะว่าเป็นการฝึกฝนตัวเองนะครับแล้วก็ฝึกฝนประสบการณ์ไปในตัวด้วยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ประสบการณ์นะคะ หาซื้อไม่ได้อยากได้ต้องทำเองค่ะ
นะ
ฝากไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับพี่ๆแล้วก็ น้องๆทุกคนนะคะ ชีวิตในรั้วมหาลัยมีแค่ 4 ปีเท่านั้น
ใช่
เวลามันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วจริง ๆนะคะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนเราอยู่ปี 3 กันแล้ว
ใช่เรานึกว่าเพิ่งเข้าปีหนึ่ง
ความรู้สึกยังแบบเอ๊ะเมื่อวานเหมือนประถมนิเทศ
เฮ้ยใช่เปล่า
นานไป <laughs> นานไป
<laughs> ก็อยากให้ทุกคนเข้าร่วมทุกกิจกรรมที่ทั้งคณะและมหาวิทยาลัยของเรานั้นจัดขึ้นด้วยนะครับอยากเห็นน้องๆทุกคนร่วมกันเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเรานะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเปิดรับทุกสาขาทุกคณะทุกคนเลยมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาจัดรายการในสถานีวิทยุ RT Radio 107.75 MHz ค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้เราได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบายศรีสู่ขวัญนะครับที่เรานั้นได้ทำความรู้จักกันกับรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับได้มาแนะนำตัวกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังได้รู้จักกับทูตทั้ง 10 คน
ครับ
แล้วก็ได้รู้แล้วว่าตอนนี้ใครเป็นดาวเดือนที่จะเป็นตัวแทนของคณะไปประกวดของเวทีมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับอยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเดือนของเรารวมถึงทูตของเราทั้ง10คนนะครับที่ได้มีการเอาโหวตมีการตัดสินกันในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ทุกคะแนนล้วนมาจากพวกเราเองนะคะก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลไปนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับวงดนตรีที่ผ่านไปแล้วเขาก็มามอบความสนุกความ เต็มอิ่มความมันให้กับน้องๆไปแล้ว และนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวง
ครับ
สำหรับวันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยวงนี้เลย แล้วก็เชื่อว่าเขาคงจะมันไม่แพ้วงแรกอย่างแน่นอนนะคะ
ดูจากการเตรียมตัวของเขาแล้วถือว่า
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
มันแน่ๆนะฮะมินิคอนเสิร์ตปิดท้ายในวันนี้ของWelcome MCT ในวันนี้
ใช่ค่ะ หวังว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะ จะทำให้น้องๆได้รับประโยชน์ได้รับความสุขความสนุกสนานทุกๆอย่างไปในวันนี้อย่างเต็มที่นะคะ
ใช่ครับอย่างน้อยเราก็ได้รู้จักพี่รู้จักน้องในคณะเรานะครับ
ใช่ค่ะ สุดท้ายนะคะ ต้องขอขอบคุณ พี่ๆจัดงานอย่างสโมสรนักศึกษา
ครับสโมสรนักศึกษา ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่
ใช่ค่ะ
ให้งานนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดี ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเครื่องเสียงดีๆ จาก Hunter Music
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมถ่าย OB จาก 107.75 ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับรวมถึงวิทยาบริการของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะหลายฝ่ายร่วมงานกันเพื่อน้องๆ ปีหนึ่งทุกคนนะคะ จะได้ รับความสนุกไปอย่างเต็มที่ค่ะ
ใช่แล้วครับทุกคนตั้งใจทำงานนี้ให้ออกมาดีที่สุดนะครับเพื่อเราทุกคนปีหนึ่งเฟรชชี่ใสๆนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวรอวงนี้เขา วอร์มสักนิดนึง
ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละอดใจอีกนิดนึง อีกนิดเดียวเท่านั้น ไหน check sound กันดีกว่า พร้อมหรือยัง อ้าวมาแล้วมาแล้ว
เอาคนละฝั่งไหม
เอาเป็นว่าพร้อมกันดีกว่า
เอาพร้อมกันนะฮะ
ขอเสียง MCT หน่อยค่ะ
ดังอีกได้ไหมดังกว่านี้ได้ไหมคร
ขอัอีกขออีกขออีก
บ
ดูน้องๆจะอดใจไม่ไหวกันแล้วนะ
ลุกขึ้นยืนกันเลยทีเดียว พร้อมไหมครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็หมดหน้าที่ลงแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเราขอปิดท้าย
ครับเวทีนี้ให้กับวง
Skyline ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเฟชชี่ทุกคนนะครับผม ขอเสียงชาว MCT หน่อยแล้ว มาเอ้ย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  go ลุกได้นะครับลุกได้นะครับผมเต้นได้เลย เอ้ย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  เหมือนว่าโชคชะตาช่างไม่เคยเข้าข้างกันตั้งแต่เล็กล้มลุกคลุกคลานไม่เจอคำว่าโชคดี เพราะชีวิตทุกวันเลยไม่มีวันพรุ่งนี้เกิดเป็นคนไม่มีต้นทุนฉันต้องยอมรับโดยดี กลายเป็นคนไม่ค่อย ว่าจู้เท่าที่นี้ก็มีแต่ความรักที่เธอได้หมดใจ จะว่ายังไงหมดที่ฉันมี ก็อยากให้เธอรู้ว่าฉันมีไม่เคยแพ้ใคร ขอรักเธอได้ไหม เออเอาเออ เธอยังคงเป็นเธอที่ยังคงไม่แน่ใจหากสุดท้ายเธอจะไม่รักฉันก็พอเข้าใจดี เพราะชีวิตทุกวันเคยพิสูจน์เรื่องสิ่งที่มี เอาหน่อยเอาหน่อยต้องกลายเป็นคนไม่ค่อยมีอนาคต ก็ฉันมันมีแค่นี้ เท่าที่ฉันมี แต่อยากให้เธอรู้ว่าฉันมีก็ไม่แพ้ใคร ขอรักเธอได้ไหมโอ้โอ้โอ้ ข้างหลังลุกขึ้นมาเต้นได้นะครับผม อาจดูเป็นคนไม่ค่อยมีอนาคต แต่ฉันต้องดีอย่างนี้ เท่าที่ฉันมี ก็มีแต่ความรักที่เธอได้หมดใจ แต่ว่ายังไงหมดที่ฉันมี ก็อยากให้เธอรู้ว่าฉันมีก็ไม่แพ้ใคร รักกันจากใจ ทำให้เธอรู้ว่า ฉันหัวใจหมดที่ฉันมี อยากให้เธอรู้ ก็ไม่แพ้ใคร ขอรักเธอได้ไหม โอ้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  โอเค ขอเสียงคนที่กำลังเหงาอยู่ในตอนนี้หน่อยได้ไหม โยกได้โยกได้โอ้โอ้ จะมีหนึ่งฤดูทำให้ฉันรู้สึก คิดถึงคนหนึ่งคนเธอคนนั้น เราพบกันเจอหน้ากัน จนวันนี้มาฝนตก ยังนึกถึงที่ไรก็ยังชุ่มฉ่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอฝ่าลมฝนช่วยเป็นสื่อให้เธอรู้ว่า นี่คืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วเธอรู้ไหมฉันเหงาจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมาหา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า ร้องได้ช่วยร้องนะครับ ทำ ทุกสิ่งที่สวยงามทุกความรู้สึก ก่อนนั้นนี้ใกล้กันในวันนี้ ยังเฝ้ารออยู่ที่เดิมในคืนที่ฝน เช่นวันนี้มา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 ฝนตก ยังนึกถึงที่ไรก็ยังชุ่มฉ่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไหร ว่าฉันคิดถึง และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนปล่อยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันเหงาจนเธอขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมาหา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า มือกีตาร์นะครับผมพี่เอิร์ธนั่นเองนะครับผม มือเบสนะครับผมชื่อก๊อกนะครับผม ส่วนมือกลองนะครับพี่แม็กซ์นะครับผม ส่วนผมเอฟร้องนำครับผม และคิดถึง นี่คือที่ฝนปล่อยเราอยู่ด้วยกันตอนนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันเหงาจนเธอขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ ว่าฉันคิดถึงและคิดถึง นี่คือที่ฝนปล่อยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันเหงาจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ ว่ารอคอยเธอกลับมาหา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม ต่อไปก็มาฟังเพลงช้าๆกันบ้างนะครับผม ทุกคนน่าจะร้องได้นะครับผม คิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอเนี่ย โอ้ โอ้ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้เธอล้อไปไหนก็ไม่มีไหลให้กอ และเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งส่งเสียงดังเธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่ปลอบไปค้ำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลยไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจมากว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววรองอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึง คอยเธอกลับมา เพราะฉันนั้นคิดถึงเธอทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอนในเช้าหันหัวก็หันไปเจอรูปเรา บนหัวนอนเสียงวิทยุก็คอยเล่นเพลงที่เธอเปิดฟังกี่ครั้ง ขอบคุณครับ เฮ้ เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววรองอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน